ครับผมอีกแล้วครับ เขยอุบลคนเมืองเขมนะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกครับผม ฝนตก มันขึ้นนี่แหละบ่แห้งปานใดกับพวกหงจอยแจครับ แล้วว่าพี่น้องมาเบิ่ง เป็นทางชนบท ชนบทประเทศไทยครับผม ทางไปไฮ่ไปนาครับ ปกติมันก็สิดีกว่านี้อยู่ดอกครับแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน มันก็เลยมีหลุมมีบ่อแหน่ น้ำกัดน้ำเซาะน้ำโศกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยโอ้ยอ้ออ้อย ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเสียงอาจสิดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รถก็สิโยกเยกแหน่ เนื่องจากว่ารถที่ผมขี่อยู่ตอนนี้ผมบ่แม่นอันมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องแต่เออแม่นอยู่ <laughs> มอเตอร์ไซค์นั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ แบบว่าไอ้ไอ้ตัวมอเตอร์ไซค์นี่เฮาเฮาหลบหลุมก็จริงแต่ว่า ไอ้ตัวล้อพ่วงมันน่ะมันก็สิไปลงหลุมอยู่ดีนะพี่น้องมันก็เลยสิโยกเยกโยกเยกแหน่นิดนึง ก็ขอโทษขออภัยจักหน่อยเด้อครับเด้อนะล้อมอเตอร์ไซค์เฮาบ่ได้ลงหลุมเลยตอนนี้แต่ว่าไอ้ตัวล้อพ่วงเออโอ้ย โอ้ย ตอนนี้ตนรถอยู่พี่น้องเอ้ย พังได้พังแล้วพุ่นนะ ครับ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆอ้าวอ้าวอ้าว อืม น้ำแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว โอ้ย ได้แล้วใจกันเลย <chuckles>
อืม
เหลือแต่ข้าวปุ้นเปล่า
โอ้
กับไข่ข้าว แล้วก็ขนมนางเล็ดครับ <laughs>
มีแนวแซ่บเลย
ตอนผมลงไปว่างหั้นยังเด้ขนมนมเนยก็ยังแต่ว่าผมแนมหาบ่เห็น
ว่า
ผมก็เลยลงไปทางล่างพู้นเพิ่นก็เอาเบิดซ้ำ <chuckles> ครับ
กินเนี่ย
<chuckles>
ไอ้พุ่นสิบบาทอยู่นี่
ครับผม
ไว้เปล่ากินก็
<chuckles> แนมหาอยู่ว่าบ่เอาข้าวละซองบ่บ่เอาเต้าส่วนบ่อยู่บ่เห็น <chuckles> สิบบาทเป็นแปดสิบเนาะครับเอ๊ยเป็นอั่นสิบบาทเอ๊ยเป็นยี่สิบทอนแปดสิบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
<chuckles> <chuckles> อือแม่นบ่ ไปๆหลบๆๆไปเด้อไปเด้อไป โอ้ลูกสมุนหลาย <chuckles> เดินทางต่อไปครับผมไอ้ยา หรือว่าแม่เราเอาบักพริก สิบบาทอันนี้เราหาแนวกินบ่เหลือยัง <laughs> ก็เลยกับปุ่นเฝ้าไปถ้วยด้วยพี่น้องเลย โอ้ย อึบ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  มื้ออื่นสิเป็นประเพณีห่อข้าวน้อยเพิ่นเอิ้นห่อข้าวน้อยแต่ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นอิหยังข้าวประดับดินบ่ครับ น่าสิเป็นบุญข้าวประดับดินเออถ้าถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ แต่ว่าแถวบ้านภาคอีสานมันเพิ่นเอิ้นห่อข้าวน้อยครับ มื้ออื่นก็สิได้เอาห่อข้าวน้อยมาขาย เป็นสูตรเพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรละยี่สิบบาทครับ แต่ทีนี้ผลหมากรากไม้แต่ว่าถ้าสำหรับผู้ใดที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดเองก็ สิมีบักบก ดักแด้ ปิ้งปลาปิ้งไก่เนื้อหมู อิหยังหลายๆอย่างนะครับผลหมากรากไม้เพิ่นสิเอามาจัดเองจัดเป็นชุดเอง ว่าสำหรับผู้ใดบ่สะดวกบ่มีเวลาครับก็มีแบบเป็นชุดเป็นแพ็คมาให้แล้วครับชุดละยี่สิบบาท นี่ผมก็เอามาลองเบิ่ง ห้าหกชุด ก็ก็พอได้ขายอยู่ครับก็เบิดอยู่แต่ว่า มื้ออื่นจั่งสิแม่นมื้อนะครับมื้ออื่นวันอาทิตย์ ก็ก็สิเอามาหลายกว่ามื้อนี้จักหน่อยเพราะว่า ตื่นขึ้นตีสามตีสี่มันก็สิเป็นเช้าวันจันทร์ล่ะเนาะครับเนาะนั่นล่ะเพิ่นก็สิเอาไปยาย ไปยายไปวางข้าวประดับดินนำวัดนั่นนะครับ อ่ามื้อนี้เอามาลองเบิ่งห้าชุดหกชุด ก็เบิดอยู่ครับก็ได้ขายอยู่บางคนเพิ่นก็ซื้อไปก่อน หามื้ออื่นเจ้าบ่มาเพิ่นว่า <laughs> บอกว่ามาแล้วก็บ่มั่นบ่มั่นใจ มาก็มาแน่อยู่ครับแต่ว่าบางเทื่อเทื่อสิฮอดเพิ่นมันเบิดก่อนจั่งซี้นะครับ ของมันเบิดก่อนเพิ่นก็ย้านบ่ได้เพิ่นก็เลยซื้อไว้ก่อน ก็บ่ว่ากันครับแล้วแต่สะดวกไผมันเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องลูกค้าหลายๆคนเด้อครับเด้อหากผ่านเข้ามาเห็น คลิปนี้ไลฟ์สดนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆที่ซอยอุดหนุน พ่อค้าตลาดน้อยเขยอุบลคนเมืองเขมครับผมแล้วมื้อแลง ถนนคนเดินครับผมก็สิไปถ่าย คลิปถ่ายรูปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับสำหรับผู้ใดอยู่ไกล บ่ได้เข้ามาเอ้ยบ่ได้มาเบิ่งมาเที่ยวถนนคนเดิน เบิ่งคลิปเขยอุบลก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าไปไปว่าเออเออ เสียอย่างเดียวย้านแต่ฝนตกแค่นั้นล่ะพี่น้องย้านแต่ฝนตกห่ำ โอ้ ขุดออกเบิดแล้วสิแปลงเป็นไร่มันอีกแล้วนี่ ไร่นาข้าวบ่ได้ผล รุดไร่นาข้าวออกเฮ็ดให้ไร่มันหลายครับพี่น้องช่วงนี้ ไปไม่น่าไร่นาโน่น เฮ็ดข้าวก็ โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าข้าวดำก็ต้นทุนก็หลายข้าวหว่านก็สำบายอยู่ตอนหว่านแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ยากคือกันครับหญ้าหลายดูแลหลายโอ้หลายอย่างแล้วราคาก็ <laughs> คืออย่างพี่น้องรู้นั่นล่ะคนก็เลยไถคันแทนาดุดออกเฮ็ดไร่มันซะหลายกว่าครับตอนนี้เพราะว่ามันก็เป็นราคาแล้วก็ปลูกแล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลส่ำข้าวเนาะครับเนาะหลังข้าวก็เฮ็ดปีละเทื่อแต่ว่ามันนี่มันน่าจะปีละสองเทื่ออยู่ครับตอนนี้ก็เป็นป่าเห็ดป่ากอไผ่นี่พู้นเห็นขึ้นเหี่ยวบ่พี่น้องป่าไผ่นี่ก็หม้องหาหน่อไม้แล้วครับผมป่าไผ่ป่าไผ่เส้นทางดีแล้วบาดนี้เส้นทางคอนกรีตแล้วคือตกน้ำก็บ่ไหลปานใดหม่นเข้าไปก็พ้อเด้อพี่น้องหน่อไม้แต่ว่ามันก็บ่หลายปานใดเนาะครับเนาะผมเคยหม่นเข้าไปเบิ่งแล้ว <laughs> ครับก็พอได้เก็บพอได้นั่นอยู่อ่ะชมบรรยากาศเลยครับผมในนามแฟนเก่าดูข่าวก็ดีใจแล้วพูดสักคำดื่มน้ำสักแก้วแล้วพี่จะลาไกลขอโทษที่มาแบบจู่โจมจนน้องแปลกใจเหตุผลคือทนไม่ได้นึกเคยแต่ใจยังคิดคนเป็นอดีตไร้สิทธิ์จะนั่งเคียงน้องเดี๋ยวจักหน่อยก็สิขึ้นสู่ถนนใหญ่ล่ะครับข้ามสะพานห้วยบังโกยแล้วก็สิไปหอนาฬิกาเข้าโตอำเภอเขมราฐธานีครับผมไปขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเลยครับเด้อสำหรับคอมเมนต์แต่ว่าขอโทษหลายๆครับผมตอนนี้ขับขับมอเตอร์ไซค์อยู่บ่สามารถที่เบิ่งเบิ่งได้ว่าพี่น้องคอมเมนต์อิหยังมาเนาะครับเนาะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขึ้นสู่ถนนใหญ่ล่ะครับผมขึ้นสู่ถนนใหญ่แล้ว ข้ามสะพานห้วยบางโปยล่ะครับผม ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าเข้าอำเภอเขมราฐธานีครับผม อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเห็นสีแดงๆตอนนี้ตั้งตางานอยู่นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คครับ ไปเข้ามาเมืองเขมราฐก็ต้องมาถ่ายรูปมาเช็คอินอยู่นี่ครับผม หอนาฬิกา ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความเกษมสุขครับผมอำเภอเขมราฐ สวยงามมากครับผมเดี๋ยวตอนกลางคืนมันเปิดไฟประดับไฟ สวยงามมาก รถก็สิหลายแน่จังหน่อยครับผม ครับผมพี่น้อง ถ้าตรงไปอีกจักหน่อยนี่ก็สิเป็นสี่แยกไกลลาดครับ ถนนคนเดินเป็นจุดที่นางรำเพิ่นรำจุดแรกครับ พู้นน่ะ เพิ่นกำลังมาตั้งร้านตั้งหยังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่ำจักหน่อยนักท่องเที่ยวก็สิมา มารถก็สิครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามเขยอุบลคนเมืองโขนแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เดี๋ยวมื้อแลงก็สิไปถ่ายถนนคนเดินให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก ครับผม สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณครับ อืด อ้อย <laughs> เห็นหน้าตอนจบแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> พู้นถนนทางพู้นล่ะครับ อ่า เป็นไงครับ ดูสิ โอ้ย เพิ่นว่าสวยตรงไหนวะเพิ่นว่า ก็ความสวยมันก็อยู่ที่คนสิมองเด้อครับเด้อ บางคนก็ว่าถนนลาดยางสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้สวยในความคิดของผมน่ะคือมันสวยแบบบ้านนอกบ้านนอกชนบทเราครับผม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์ จ้ะ บ่ว่ากันครับ สวยไผสวยมัน ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม อืม <chuckles> อะ เอาที่พี่สบายใจเลยครับบ่เป็นหยัง จั่งใดก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม พี่เกียรติศักดิ์ คำศรี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม